เฮีย
เออ
มีเรื่องอ่ะ
ใครวะ
นะไปดู
ไป เฮ้ย ไหนใครมีเรื่องวะ
ผมครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
ผมไม่อยากคุยกับพี่เขาครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร เอาอะไรอ่ะ โห อะไรวะเนี่ย ล้อมเลยเหรอ เฮ้ย และเอาอะไรอ่ะ
ผมอยากได้ชุดหยดน้ำพันงบพันหนึ่งครับ
ชุดหยดน้ำงบ หนึ่งพัน คันรอกสาย ใช่ปะ
ครับ
จัดปะฟึบนี่ชุดนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นคันเลฟนะครับเลฟมิกนะฮะเวทสิบยี่สิบสองท่อนด้วย นี่ช่อนชะโดได้หมดนะครับ แล้วก็รอกนะครับเป็นรอกมาสเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับไม่เกินพันแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวสายหน่อยดิปิ้งน่ะเนียนสุดๆ นี่ได้สายด้วย คันรอกสายนะครับ โอเค
โอเคครับ
ครับ